อันนี้ก็คือเส้นวาสนานะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิต แต่ใครที่มีสองเส้นนี้แล้วนะครับ เส้นนี้ก็เป็นทั้งเส้นวาสนาด้วยนะครับ ตามหลักวิชา แล้วก็เป็นทั้งเส้นชีวิตด้วย มาดูความหมายนะครับ ที่บอกไว้ ว่าลักษณะของเส้นนั้นมีลักษณะเหมือนรากไม้ก็คือตรงนี้ เขียนปากกาแดงนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีลักษณะเหมือนรากไม้ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มีเส้นวาสนาผสมกับเส้นชีวิตแบบนี้ มีลักษณะ เหมือนรากไม้ ความหมายก็คือว่าเจ้าของมือนั้นจะเกิดความยุ่งยากในที่อยู่อาศัยนะครับ และ ภายหลังเจ้าของมือก็ต้องโยกย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อได้ที่อยู่ใหม่อีก ภายหลังความยุ่งยากก็เกิดขึ้นอีกนะครับ สำหรับใครที่มีเส้นประมาณนี้ก็จะได้เห็นแล้วนะฮะว่าชีวิตเรา ยุ่งยากเป็นดังที่ได้กล่าวหรือเปล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ